จ้า มื้อนี้ก็พ้อกับอิหล่วงกินนัวคือเก่า มื้อนี้ก็สิมากินบักม่วง ใส่กับต่อนปลาแดก เมนูยั่วน้ำลายมากๆ เลย ว้าย พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ยินเสียงอันนี้นะ ก็ขอผิดพลาดขออภัยนะเด้อ ยั่วน้ำลายพี่น้อง ต่อนปลาแดกนัวๆ ปลาแดกก็สิมีแต่ต่อนปลาแดก บ่ได้ใส่หัวหอม เพราะว่าขอกัดเป็นคำเอา มันจั่งสิสะใจพี่น้องเอ้ย กินละเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ต่อนปลาแดกพี่น้อง ต่อนปลาแดก ต่อนปลาแดก คำละโตเลยพี่น้องเอ้ย บักม่วงบ่ค่อยส้มพี่น้อง เป็นบักม่วงแก้ว เดี๋ยวรอบหน้าสิมากินบักม่วงน้อยให้เบิ่ง รอบนี้เอาไปแบบเสิร์ฟๆ คอซะก่อนพี่น้อง แซ่บแฮง คำละโตพี่น้อง ใส่กับหัวหอมนี่ มื้อนี้บ่มีเมนูผักพี่น้อง เอาแบบเพียวๆ โจ๊ะๆ คือเหล้าขาวเพียวๆ นี่พี่น้อง แซ่บ ต่อนปลาแดกคำละคำเนาะ ตวยเขาคำ นี่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ปลาแดกนี่ก็สิเป็นปลาแดกต่อนปลาซิว ปลาขี้เดิดไหมล่ะ ตัวแป๊ะๆ นะพี่น้องมึงเด้อ ใส่คำหนึ่งนี่ แซ่บ ขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้องดูดนิ้วแล้วพี่น้อง จั่งสินัว นัวเข้ากันเบิดซุคำ คำนี้ขอเน้นๆ คำใหญ่ๆ หัวหอมคำใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มาจ้า มาจ้า ต่อนปลาแดกคำใหญ่ๆ นี่จ้า ก็สิได้ยินเสียงคำเว้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งนัว เข้ากันเบิด แซ่บแฮง เมนูยั่วน้ำลายกลางเว็นพี่น้อง รู้ผลกันตอน 2 ทุ่ม ต่อนปลาแดก กินบักม่วงนี่ อิหล่วงนี่ ขาดต่อนปลาแดกบ่ได้เด้ ต้องมี ต้องต่อนใหญ่ ต่อนใหญ่ต่อนแป ตัวนี้ขาดบ่ได้เลย แล้วก็หัวหอม กินรู้สึกว่าแบบมีความสุขเนาะพี่น้อง กินใส่ต่อนปลาแดก ถ้ากินอยู่นำคันแทนาจั่งซี้เนาะ กินนำคันแทนา แฮ่งสิเป็นตาแซ่บกว่านี้ ต่อไปนี้ต้องไปกินอยู่ไฮ่นาให้เบิ่ง สิไปกินไฮ่นาให้เบิ่ง ถ่ายไปเลย กินตอนนี้แฮงก็แซ่บพอแฮงแล้ว กินอยู่ไฮ่นาแฮงสิได้ทั้งแซ่บ บรรยากาศ พอดีกำลังเฮ็ดนา ไถนาแล้ว เหลือแต่หว่าน นี่ คำหนึ่งยั่วๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ยั่วๆ ไปเลยนี่ โอ้ตาย คำนี้เอามันถึงคอ ล้วงคอขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ น้ำลายแตกนำข่อยแม่นบ่ มื้อหน้าอยากได้บักม่วงน้อยแฮง เดี๋ยวมื้อหน้าสิใส่บักม่วงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้เอานี่ก่อน เอาคำเก่ากินนี่แหละ คำนี้เบิ้ลไปเลยพี่น้อง ปลาแดกสองต่อน นี่ ตาย ลำบาก แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง ต้องดูดมือนะพี่น้อง นัว <coughs> นี่พี่น้องเด้อ นี่เด้อ ก็สิได้ยินเสียงแบบซูดๆ นะจักหน่อยว่ามันถึงใจพี่น้อง ถึงใจแฮง คำนี้กะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมเบิ่งหอมๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ แจ่วนี่ก็แซ่บแฮง รอบหน้านี่สิเฮ็ดวิธีให้เบิ่งนำ รอบนี้ อุ๊ย ปลาแดกเฟียดใส่มือพี่น้อง คันแข้ว คันแข้ว ลืมเอาทิชชู่มาวางไว้ เอามือต่อยเอาแล้วก็มาเลียตอนนี้ล่ะ จั่งนัว นี่พี่น้องเด้อ ตัวหนึ่งต่อนปลาแดก ใส่กับหัวหอมพี่น้อง <coughs> น้ำลายแตกกันข่อยติล่ะ ตอนนี้เอาไปอีกคำหนึ่ง หัวหอมตามพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง ขอสีกต่อนปลาแดกก่อน สีกอะไร แซ่บ <laughs> มาเลย มาเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำก็สิน้ำลายไหลนำข่อยเด้อนี่ ก็แม่นละเนาะ นี่นะคะ เอาเลยพี่น้อง หอม เริ่มพอใจกับการกินบักม่วงมื้อนี้แล้วพี่น้อง ก็สิได้อิ่ม อิ่มแล้ว ฮะ ไปกินให้เบิด ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง ใกล้เบิดแล้ว ต้องกินต่อนปลาแดกให้เบิด เสียดายของ ของมักอิหล่วง หัวหอมพี่น้อง แซ่บ กัดแล้วเด้อพี่น้อง กัดแล้วเด้อ ว่าสิกินบ่เบิดนี่ กัดแล้ว คำหนึ่ง กินนำข่อยอยู่บ่ ฮะ เว้าเล่น เว้าเล่น คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้าย คำสุดท้ายนี่ ขอเป็นปลาแดกสองต่อนเด้อพี่น้องนะ มื้อนี้ก็จบส่ำนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ มักกะแชร์ บ่มักกะแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจอิหล่วงนำเด้อ บ๊ายบาย